ก่อนจะเปิดหนังสือนิทานลูกหนังครับฝากทุกท่านกดติดตามกด subscribe ช่องนิทานลูกหนังไว้ด้วยนะครับที่เราจะนำเรื่องราวของโลกฟุตบอลต่างๆมาให้พวกท่านได้ดูกันนะครับและใครที่กดติดตามแล้วเราต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกับพวกเราเลยผมได้แต่คุกเข่าลงกับพื้นแล้วชูมือขึ้นเหนือหัวจากนั้นพวกเขาใส่กุญแจมือของผมหนึ่งข้างก่อนจะเตะที่ขาของผมแล้วบอกว่าแกจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกต่อไปแกจะไม่ได้เล่นอีกเลย นี่คือคำพูดของชายผู้เป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกลับมาคืนฟอร์มได้สำเร็จหลังบุกถล่มนิวคาสเซิลขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ และแน่นอนคนที่ถูกชมอย่างมากคือแม็กไกวร์ครับเพราะนัดนี้แม็กไกวร์แกสู้เกินหัวใจที่แกมีจริงๆครับ แม็กไกวร์ยังได้รับความไว้วางใจจากโซชาหลังมีชื่อออกสตาร์ตตัวจริงเกมนี้ครับและเขาก็ตอบแทนกุนซือด้วยการโหม่งประตูตีเสมอนิวคาสเซิลครับทำให้ทีมกลับสู่เกมได้เร็วขึ้นช่วงเวลาครึ่งแรกครับส่วนในเรื่องเกมรับอาจมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับแต่โดยรวมถือว่าช่วยทีมได้เยอะครับและประตูนี้น่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจของเจ้าตัวกลับมาด้วยครับเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าก่อนหน้านี้แม็กไกวร์ถูกกระแสวิจารณ์อย่างหนักครับ เพราะเกมรับที่มีรอยรั่วให้เห็นไม่ค่อยมีสมาธิในเกมโดยเฉพาะในเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังครับโดนสเปอร์ของมูรินโญ่อดีตกุนซือปีศาจแดงถล่มแบบไม่ไว้หน้าหกประตูต่อหนึ่งครับในวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาครับและแน่นอนครับคนที่เป็นแพะรับบาปและโดนหนักที่สุดในทีมคงหนีไม่พ้นชายผู้นี้ครับแม็กไกวร์ครับ แม็กไกวร์โดนวิจารณ์อย่างหนักครับเพิ่งฟิตกลับมาลงสนามได้ก็ขาดสมาธิบ่อยมากมีส่วนร่วมกับจังหวะที่เสียประตูแรกและยังไปทำฟาวล์จนเสียฟรีคิกครับซึ่งนำมาสู่การเสียประตูที่สองซึ่งจังหวะนี้พี่แกน่าจะไปยืนบังแฮร์รี่เคนไม่ให้เล่นเร็วครับแต่แกไม่ทำฮะและยังมีปัญหาอีกหลายๆจังหวะในการเล่นเกมรับน่าจะเป็นวันที่เขาฟอร์มแย่สุดๆครับ ดูเหมือนว่าโชคจะไม่เคยเข้าข้างแกเลยนะครับหากย้อนกลับไปช่วงเหตุการณ์ข่าวฉาวทั่วโลกครับช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับแม็กไกวร์อยู่ในข่าวหน้าหนึ่งมาตลอดสัปดาห์ครับจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่กรีซครับจนเกือบต้องติดคุกเป็นเวลาสองปีครับและที่มันเป็นดราม่าอย่างมากเพราะสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดกับสิ่งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์พูดมันต่างกันสิ้นเชิงครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์เอาช่วงเวลาสั้นๆครับไปเที่ยวที่เกาะซันโตรินีของกรีซครับซึ่งทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับเป็นทริปที่แฮปปี้และถ้าย้อนไปดูประวัติการเที่ยวของแม็กไกวร์ครับเขาได้ไปพักร้อนที่ประเทศนี้มาแล้วเจ็ดครั้งครับและในเจ็ดครั้งนี้มันก็น่าประทับใจสำหรับเขาเสมอครับโซชาเนี่ยอนุญาตให้นักเตะไปพักร้อนสิบหกวันครับก่อนที่ทุกคนต้องกลับมารายงานตัวที่สนามซ้อมวันที่สองกันยายนเมื่อมีเวลาว่างยาวๆครับนั่นทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ตัดสินใจไปเที่ยวที่เดิมอีกครั้งครับแต่ครั้งนี้มันกลับไม่เหมือนครั้งก่อนครับและมันก็เป็นครั้งที่พลิกชีวิตของเขาครับ เมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปทะเลาะวิวาทกับนักท่องเที่ยวรายอื่นในบาร์แห่งหนึ่งบนเกาะครับแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุก็มีนักท่องเที่ยวจากอังกฤษสามรายเข้าทำร้ายทั้งวาจาและร่างกายครับจนต้องถูกรวบทั้งหมดซึ่งในกลุ่มนั้นมีดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่ด้วยครับคือแม็กไกวร์ก็เล่าให้ฟังว่าตอนไปดื่มร้านสุดท้ายในผับครับระหว่างที่รอรถตู้ที่เช่าเอาไว้มารับทุกคนกลับโรงแรมครับณเวลานั้นราวๆเที่ยงคืนกว่าครับเพื่อนๆทุกคนก็ออกมาเต้นและดื่มตามปกติครับ จังหวะนั้นครับแม็กไกวร์สังเกตเห็นน้องสาวครับเดซี่ถูกชายสองคนลุมล้อมอยู่ครับดูเผินๆเหมือนคนเข้ามาจีบกันในผับธรรมดาครับแต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับเดซี่ล้มลงกับพื้นครับถึงตรงนั้นแฮร์รี่จึงคิดว่าน้องสาวเนี่ยโดนมอมยาหรือเปล่าครับจึงแสดงตัวว่าเป็นพี่ชายแล้วเข้าไปประจันหน้ากับชายสองคนนั้นทันทีครับและแม็กไกวร์คิดว่าทั้งคู่เป็นมิจฉาชีพครับที่อาจจะมาล่าเหยื่อผู้หญิงต่างชาติในผับครับดังนั้นจึงตะคอกใส่และพร้อมมีเรื่องทันทีครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ดังและฉาวไปทั่วโลกครับจนทำให้สื่อทุกสำนักจับตามองมาที่ข่าวนี้ทันทีครับ แต่สุดท้ายครับประการหลังปีศาจแดงก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดสามกระทงครับ และรับโทษจำคุก ยี่สิบเอ็ด เดือนแต่รอลงอาญาไว้ก่อนถึงแม้จะโดนข้อหานะครับแต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่ามีความบริสุทธิ์ใจในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ นี่คือเรื่องราวที่แม็กไกวร์ต้องแบกรับมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในการเล่นให้แมนยูก็ตามหรือรวมถึงข่าวดังข่าวนี้ครับนี่คือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดสำหรับแม็กไกวร์ครับ แต่สุดท้ายประโยคที่ว่าสู้จนตัวตายครับมันอาจมีความหมายแบบนั้นจริงๆครับเพราะนัดที่ชนะนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อหนึ่งครับแม็กไกวร์แสดงให้เห็นว่าเขาสู้ด้วยหัวใจที่มีจริงๆครับถึงแม้ทีมจะโดนขึ้นนำอย่างเร็วยังไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำครับแต่แม็กไกวร์ก็พาลูกทีมเล่นต่อครับและสุดท้ายเป็นพี่แกเองครับที่เป็นผู้ทำประตูตีเสมอครับเกมนี้แมนยูชนะไปอย่างที่ทุกคนรู้ครับและแม็กไกวร์เองก็เล่นด้วยความมั่นใจครับอาจจะยังไม่ถึงขั้นกลับมาฟอร์มดีเท่าเมื่อก่อนแต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่แฟนแมนยูหวังว่า แม็กไกวร์จะกลับมาฟอร์มเทพเช่นเคยครับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับไม่สามารถทำอะไรแม็กไกวร์ได้ครับสิ่งเดียวที่แม็กไกวร์ทำได้คือรับฟังและต้องสู้กับมันครับสู้ด้วยหัวใจดวงเดียวที่มีครับ ผมจะไม่บอกว่านี่คือการตอบกลับต่อเสียงวิจารณ์พวกนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญทุกเกมในพรีเมียร์ ลีกเราต้องการขึ้นไปสู่จุดสูงสุดบางเกมเราก็เล่นได้แย่สิ่งที่ทำให้แพ้คือเราพลาดในเรื่องเบสิกมันน่าผิดหวังที่เราออกสตาร์ทกันแบบนั้นแต่ผลงานยอดเยี่ยมในคืนนี้คือสิ่งที่เราต้องการและเราจะสู้ต่อไปเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้แฮร์รี่ แม็กไกวร์กล่าวครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์จะกลับมาฟอร์มดีเช่นเคยหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับและขอฝากช่องนิทานลูกหนังครับเราจะนำเรื่องราวเหล่านี้แหละครับมาให้พวกท่านได้ชมกันขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ